สวัสดีครับ ชาวโซเชียลแคมนะครับ ก็ วันนี้นะฮะ ก็เราก็มาอยู่กันที่เมเจอร์รัชโยธินทินทินทินนะฮะ ก็อยู่กับพี่เทเหมือนเดิม แล้วก็บังเอิญใส่เสื้อสีฟ้าชุดสีฟ้าเหมือนกันอีกแล้ว นะเรามากินกันกินอะไรเนี่ย กินยำวุ้นเส้นกับตำแครอทที่แบล็คแคนยอน แล้วเราก็บอก ทำไม บอกทำไม ครับก็ไม่มีอะไรนะครับแล้วก็จะมาประชาสัมพันธ์นิดนึงประชาสัมพันธ์อีกแล้ว ก็สำหรับ เขาเรียกว่า Facebook ตอนนี้มีเพจแล้วใช่ไหมเหมือนเพิ่งจะมีเพจ <laughs> มีเพจเขาแล้ว มีเพจเหมือนชาวบ้านเขาแล้ว ก็มีนะครับ ก็มีเพจ เทโอกันนะครับยังก็ฝากติดตามเข้าไปกดไลค์เข้าไปอัปเดตเรื่องราวของเราได้นะครับ ว่าจะมีอะไรจะทำอะไรยังไงที่ไหนก็เข้าไปดูได้นะ นี้ตอนนี้ หิมมากแล้วก็ หลังจากวันนั้นเหนื่อยไหมไปนั่งเฝ้า คือคนนั่งเฝ้าบอกว่าเหนื่อยกว่าคนถ่ายหนังจริง เรางงมากเขาบอกว่าเขาหน่าเหนื่อย <laughs> ก็แต่ก็เหนื่อยจริงครับว่าแล้วเราก็ได้พักมาเมื่อวานวันหนึ่งแล้วก็วันนี้อีกวันหนึ่งก็ หลับพักผ่อนเต็มที่ หลับเอาเป็นเอาตาย หลับหรือตายหรือเปล่า <laughs> ก็ เรียบร้อยไปแล้วอีก เรียบร้อยไปแล้ว2วันกับการถ่ายหนังเรื่องมนต์รักสลับขั้วนะครับ แล้วก็จะเหลือวันพรุ่งนี้นะครับ อีกวันหนึ่งซึ่งเป็นวันปิดกล้องแล้วยังไงก็ขอฝากติดตามชมกันด้วยนะ ก็ไงดี ไงดี ไงต่อดี ตอนนี้อยากจะดูหนังมากแต่ไม่รู้ว่าจะดูเรื่องอะไร ใครแนะนำเรื่องสนุกสนุกตอนนี้ได้ก็แนะนำให้หน่อยนะ ไม่รู้จะดูเรื่องอะไรจริงๆ เครียดมาก <laughs> เครียด พูดอะไรหน่อย พูดสิ <laughs> เขาบอกให้พูดบ้าหรอ ครับ โอเค ไงก็ มาบอกแค่นี้ ไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับการถ่ายหนังในวันพรุ่งนี้นะ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้า บายบาย